อร่อย
อืมหอม
อืมกินอย่างนี้เลย
อร่อย อร่อยอ่ะมันออกสามรส คนนี้ Kru~noo มา เห็นไหมคะ ต้นของเสาวรสที่เป็นพันธุ์เขาบอกน้องเขาบอกว่า พันธุ์ของเขาอร่อย สวยงามดูเสาวรสเต็มไปหมดเลยโอ้ยตื่นเต้นมากเห็นไหมคะ ว้าวเต็มไปหมดเลยค่ะในพื้นที่นี้นะคะ เห็นไหมคะล่าลานตาล่าลานตา เฮ้นะคะ เต็มมากเลย ดู อ่ะมีวิธีชิมยังไง
ตายมือก็ดำดำ
วิธีชิมยังไงคะ
เดี๋ยวกันนะอย่าพึ่งพึ่ง
ลูกมันยังไม่จุก
สุกแล้ว
จุกแล้วเหรอ
นี่ไง
นี่
กินแบบในไร่อะนี่
กินในไร่เป็นไงคะ
นี่ไง จิบกินได้เลย
อืม โอ้โห ขอครึ่งหนึ่งขอครึ่งหนึ่งนะทุกคนค่ะ
อร่อย อร่อย
อืมหอม
อืมกินอย่างนี้เลย
อร่อย อร่อยอ่ะมันออกสามรส
เปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวมันสุดยอดเก่งมาก
ถ้าลืมต้นแบบนี้อร่อย
จริงเหรอ
เนี่ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวให้พี่ก้อยกับพี่เก๋เขาชิมให้
อืม ชอบเขา
อืม อร่อยอ่ะทุกคน
นี่อร่อย
เสาวรสนะคะอันนี้พันธุ์ชื่อพันธุ์
อันเนี้ยหนูมาปลูกหนูไม่รู้พันธุ์นะแต่ว่าน่าจะเป็นพันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมือง
แต่ไทยนุงพี่เอาไปหมดแล้ว
ไทยนุงจะเป็นฝั่งนู้น
ผสมกันสองอย่าง
เหรอแล้วอะไรอร่อยกว่ากัน
อัน ไทยนุงไทยนุงเขาจะหวานเนี่ยต้นไทยนุง
อ๋อไทยนุงเขาจะหวาน
อันนี้ประวัติมันคือ
อืม ประวัติ
ซื้อมาจากห้างมันแพงไงโลเจ็ดสิบ
อ๋อ แล้วก็เลยเอามา
ก็กินไปนั่นแหละเสียดายก็เลย
เราเลยเอามาปลูก
เอามาปลูก
โอ้ <laughs> เขาเอาเอื้อมาปลูกเอ้ยน่ารักมากอ่ะโอ้ยเห็นเขาแล้วเขามีความสุขเขานะคะเขาลาออกจากงานมาซึ่งต้องมาดูแลแม่เนาะทั้งทั้งที่มีบ้านอยู่ที่ที่อะไรคะ
จริงๆ อ๋อ อยู่ที่ชลบุรี
ที่นู่นนะชลบุรีเนาะ เออก็นี่เป็นความสุขของเกษตรกรนะคะใครจะลาออกมาจากงานต้องสู้ชีวิตเป็นไงคะทำไงมีความสุขทุกวันเนาะ
ก็มี
เออก็มี <laughs> มีความสุขทุกวันได้ดูแลพ่อ
<laughs> มีความสุขทุกวัน แต่ว่าตอนนี้คือเรายังเพิ่งเริ่มอะค่ะ
อ่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
เรื่องรายได้ยังไม่
ไม่เสถียรไม่นิ่งหรอกมันก็ต้องเรียนรู้ไปทั้งการ
จ้ะ
อ่าขยายพันธุ์พืชเนาะปลูกพอมันโตเราขยายทำปุ๋ยพอทำปุ๋ยขยายพันธุ์พืชได้เก็บผลผลิตได้เราก็แปรรูปเพราะว่าถ้าเราขายให้กับพ่อค้าคนกลางมันก็จะได้น้อยเราก็ต้องเรียนรู้การแปรรูปน้องก็ทำน้ำทั้งงานกวนก็อร่อย งานทำน้ำของผลไม้ก็อร่อยแล้วก็ทำงานที่เป็นแยมนะคะก็อร่อยการดองก็อร่อยอันนี้เรียนรู้มาจากคุณแม่คุณแม่เก่งมากมีลูกแปดคนแล้วน้องเกี้ยเขาก็ ทำด้วยตัวเองอะคนเดียวกี่ไร่ สามได้ไหม
สี่ไร่
สี่ไร่ คนเดียวล้วนๆแล้วมีทุกอย่างเดี๋ยวเราไปตามดูคลิปอื่นๆขอบคุณน้องเกี้ยมากนะคะที่พาชิมอร่อยมากๆอ่า
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ใครอยากเรียนรู้เรื่องของการปลูกเสาวรสแล้วได้ลูกเยอะๆแบบนี้ติดต่อน้องเกี้ยเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
เก้าห้าสามเก้าค่ะ
เก้าห้า สามเก้า อยู่ที่ตำบล
น้องหัวใจ
หนองพันจันทร์อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี
ราชบุรี
Kru~noo ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดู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 นี่ ส่วนเสาวรสยาวมาก ไปตรงนู้นเลยค่ะ บ๊ายบาย